สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋พลอยมณีลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้กะแสดงอยู่ที่
ห้อง11ลำลูกกา
ลำลูกกาคลอง 11 ค่ะ วันนี้นะคะคือวันที่ 25 เมษายน เป็นวัน ที่เรารอคอยอย่างมากนะคะ ก็คือ วันที่ ป้ารัตนาค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ป้ารัตนา ได้มารับเชิญที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้เรา ได้รับข่าวมาว่าป้ามาถึงแล้วนะคะเขาเกิดเลยสิพาพี่น้องเนี่ย ไปหาป้ารัตนาค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นจัง จริงๆอ่ะชอบมากเพราะว่า ชอบดูคลิปป้าไง ปกติอ่ะจะดูคลิป ป๋าหมด
ไปก่อนไปจ่ายก่อนจ้ะ
<laughs>
ไป
ไปดูจะไปหาป้ารัตนาค่ะ
อันนั้นไปเลยไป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 
ปกติก็คือมักเบิ่งคลิปเล่าอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใน TikTok นะคะ เบิ่งแล้วมันก็มีเสียงหัวเราะมันก็แบบว่าได้หัว นี่พี่น้องขาไก่ฮอนแล้วไก่ฮอนแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วค่ะถึงแล้ว อุ้ยตื่นเต้นเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวจะรอดู นะครับ ป้ารัตนาเต้น ครับ รอดูครับ FC สาวน้อยครับผม
โจจะทำอะไรกับ รัตนาเนี่ยจะทำอะไร ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า
โคตรเคยดูไหมคะ
เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีครับ พรุ่งนี้อยู่ที่หมอที่2ครับ
อ้าวมองกล้องนะคะ
เสร็จแล้วผมก็ย้ายไประยองคืนเลยครับ
หนึ่งสอง
อะไรนะครับ
ให้ฉันถ่ายด้วยสิ
เดี๋ยวถ่ายนี้ให้ก็ได้ โอ้ก็เที่ยวเดียวดิครับ
ป้าขาขอถ่ายรูปหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
สวยได้เลย
ไม่ได้อันนี้มันเป็นของเรา
ขอบคุณนะคะ
การแสดงคนเดียวก็เสร็จแล้วก็เคลื่อนย้ายวันต่อวันเลย
เราก็ยกโผน้ำเด้
ติดตั้งวันต่อวัน เหนื่อยก็ต้องสู้ครับเพื่อวิถีของหมอลำ
ครับ
มีกี่วัน รอบนี้ผมมาตั้งแต่วันที่
ถ่ายแล้วค่ะ
21แล้วก็ถึงวันที่ 5 ครับ
พี่น้องแต่งงานจะให้ดูพูดเร็ว
ใช่ครับ อันนี้พี่ส้มยูทูบเบอร์จากเบลเยียมครับผม
น่ารักเนาะยังไม่เกี่ยวกันนอกจากเขาจะแบบว่า นอกจากผู้ใดอย่างที่แบบว่านะพ่อหนังก็เล่าแหมพ่อประมวลก็เล่าเนาะก็ต้องเสร็จแล้วเนาะ อารมณ์ดีเด้อ
มาถ่ายผมหน่อย พี่ส้มจาก
หมอ
เบลเยียม
ปลาได้ไหมมีใครบ้าง อันนี้คือบอสนะครับ
ที่เรามาเจอกัน
อะไรบอกว่า
ผมไปอยู่เบลเยียม 2ปี
พาพี่เคมาไปเยี่ยมบ้างนะ
ไปอยู่เยอรมัน2ปี
ไลฟ์
อะไรนะ
เยอะเลยครับ
เอาอีก เด็กคำถามที่บาดใจมาก
เจ๊โดนหมายบ้างยัง เจ๊โดนหมายสารบ้างยัง
ปากจัดมากเลยไม่
ไลฟ์
เออ
แจกหมดทุกวันเลยนะวันนี้นะที่สุดท้ายแล้วนะ ให้พรให้พรให้พรนะคะ
พระอวยพระพร
ป้าไวยพร
โอเคนี่พระอวยพระพร
พอดีว่าไม่เสร็จเราก็จะไปหาพี่น้ำฟ้าใช่ไหมว่าจะไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้า
ป้าน่ารักมากเลยอ่ะ
สวยขึ้น สวยขึ้นจริงๆเรายังไหว
ถ้าเป็น
เดี๋ยวจะให้
อีก2เพลงครับ เจอกันบนเวทีครับ
ป้าสู้ๆนะครับ
บาสคำถาม บาสบอสเจอคำถามได้เมีย โอเคครับอีก2เพลงครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้อง3,000 คนนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับยังทันนะครับรีบเลยนะครับอีก2-3 เพลงนะฮะ
ตอนนี้นอนหลับแล้วนะป้าอวยพระพรให้แล้วเราได้คลิปไปเมื่อกี้จะไปตัดเอา
หมออย่ามาถามลูกเมียอะไรศิลปินมาถามอะไรลูกเมีย
โอเค
แฟนผมมาโดนคอนเทนเตอร์2 ล้านการใช้การใช้อยู่ไม่ใช่ว่า
แล้วค่ะ
แต่ไม่
ป้าแบบว่าคนมาขอถ่ายรูปหลายแห้งพี่น้อง
หลาย
ก็เลยไม่กล้าจะไปรบกวนป้านะคะขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ลง ว่ามันหลาย ช่องมัน 2 ล้านอ่ะ
จริงๆนะก็อยากจะพูดคุยด้วยอยู่นิดนึงแต่ว่า
ไม่ได้
ก็แบบว่าให้ใช่ก็แบบว่าให้
ไม่ได้
ป้าแบบมีเวลา ซึ่งแบบว่าแฟนคลับเพิ่นก็หลายค่ะมาขอถ่ายรูปหลาย ป้าแต่ป้ายิ้มแย้มตลอดเลยนะ
ป้าอารมณ์ดีมากไม่เกี่ยวกันมาในคลิปที่เราเคยดูเนาะ
ป้ายิ้ม ใช่ กระซิบข้างหูด้วยนะ
โอเคครับเหลืออีก2เพลงเจอกันบนเวทีครับสวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณพี่เคนะฮะ พี่เคท็อปไลน์นะครับผู้คนแก่นนะครับ
เดี๋ยวป้าก็น่ารัก เห็นไหม
เห็นไหมป้ายกมือให้ด้วย
ขอร้องเลย อย่ามาทุบรถพาแม่ผมนะ ผมขอร้องเลย
แกน่ารักเนาะแกไม่เกี่ยวกันมาในคลิปที่เราดูเลยเนาะ พวกเราไปป้าจะขอยืมตังค์หน่อยเนี่ย
ครั้งแรก
เนี่ยไปดู
บ่ได้เด้อคันสิไปว่าป้าขอยืมตังค์แหน่นี่บ่ได้อาจจะเกี่ยวกาด
ถ้าไม่ได้ไม่ใช่แม่น้องโจรที่ตังมานะหมอปลาไม่ขึ้นเวทีไม่อยาก ไม่ใครขึ้นเวทีใคร
มากเพราะแม่มันมากมาก ลือดันเอาสักหน่อย ดันมากลือดันมาก
โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์ของเราก่อนนะคะ ได้เจอแล้วนะคะป้ารัตนาน่ารักมาก พี่น้องคะเรายิ้มตลอดเวลาเด้เรายิ้มตลอดเวลา
โอ้ย วันนี้มื้อนี้ปู่บ่ให้เป็นหยังเพราะว่าป้ารัตนาอวยพระพรให้
ก็คือวันนี้ คือแบบว่าแกมีความสุขมากเลยนะจริง ดูจากหน้าแกนะคือแบบ
ไม่แกเหนื่อยแกไปบางแสน
แกยิ้มตลอดเลยนะ
ไปฟอนที่ยังไง ไปฟอนที่หมองไหนบ้างเนี่ย
FC ป้ารัตนานะนี่ แมน แล้วผู้ดีผู้ดีเด้ตัวจริงแล้วนั้น
อีไปแล้วเว้ยพ่อในกูน่า
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะขึ้นเพลง อันไหนพี่ซูเอ้าอันครูบีเราไม่ได้เอาให้หนูมาแหมแต่เข็มขัด อ๋อ อันนี้บ่มีหยังเด้เข็มขัดเพิ่นก็บ่มีให้เพิ่นก็บ่ได้เอามาให้เพิ่นลืมหรือใดบุ ก็ว่าอยู่
มือแรกมีบ่สั่น
บ่มีสักอันเลย มื้อแรกก็บ่มี
ป้าขึ้นไปแล้วบอก
จากขึ้นไปเพิ่นขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ่ะ ติดไหมอ่ะ
พี่น้องคะเราสิไปถ่ายป้ารัตนา อีกรอบหนึ่งอยู่เทิงเวทีนะคะ
แต่งตัวธรรมดาธรรมดา แม่คนละคนอันนั้นพี่สาวเรา
ของอันนี่มีเบิดได้เทิงซุ่มห้องฉันคือบ่
อันนั้นพี่สาวเรา
ของแสดงว่าลืมจะมาให้มึง
มีว่ะ บ่
ลืมมั้ง ต้องมีสารัดมันต้องยัดให้มันพองอีกคือไงนะมันจังคือเนี่ย
แม่น หนูก็ว่าอยู่อันเราลืมเอาให้นั่นแหละเทิงเข็มขัดก็บ่มีเด้
จริงมันต้องอยู่พี่นะ
ไปถ่ายคลิปก่อนพี่สุ
กำลังขึ้นเวที